ครับวันนี้นะครับเมนูอะไรนะครับพี่ไอสวัสดี FC ที่ลูก
เมนู
ผัด
spicy
ผักบุ้งลูกผัดผักบุ้ง ผัดผักบุ้ง นา โอเคป่ะเดี๋ยวพี่ไอไปอาบน้ำก่อน
ไม่ได้
วันนี้นะครับ แม่กับป้าเปิ้ลนะครับ ก็ไป นามานะครับ พอดีนี่เห็นไหมยอดผักบุ้งนาท่านผู้ชม กรอบๆเลยเนี่ย ป้าเปิ้ลกำลังทำ <coughs> เริ่มมาแล้ว พริกกับกระเทียมนะครับกรอบๆเลยใส่ ซอสหอย น้ำตาล อันนี้เต้าเจี้ยวนะครับ บ้านๆวันนี้ เห็นไหมเราไปนาเราก็จะได้ของกินมาอย่างนี้ตลอดนะครับก็เริ่มติดแก๊สตั้งกระทะ นี่สดไม่สดท่านผู้ชมดูนี่เห็นไหม นี่เห็นไหม ได้เติมผงนัวนะครับ ใส่น้ำมันไปนะครับ นะครับท่านผู้ชม ผัดผักบุ้งนา
เสียงแมวมันฮ้องอยู่กันหรือวะนะ
หลังบ้านไหมแม่นี่ตรงไหนอีกแมว